วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ID อุบะอุบะบะนะครับที่เซิร์ฟ304 จะบอกว่า 304 ดีไหมเพราะว่ามันรวมกันเป็นเซิร์ฟอะไรแล้วผมก็ไม่รู้ วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่เขารวมกันระหว่างเซิร์ฟ303 แล้วก็ 304 ผมก็จะพามาดูนะครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างอย่างแรกนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือ ในแชทโลกนะครับได้เกิดการคุยกันเกิดขึ้นครับ ซึ่งปกติเซิร์ฟ304เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ เวลาพอมารวมเซิร์ฟกันแบบเนี้ยเขาก็เหมือนแบบ ทำความทักทายกันอะเห็นไหมบางคนบอก303 พลังเยอะกว่า 304 ใครอะไรอย่างเงี้ย สวัสดี 303 สวัสดี 304 นะครับ ก็จริงๆมันเป็นบรรยากาศที่ผมก็ happy นะ เพราะว่า อยู่ 304 ใช่ไหม คนก็ไม่ค่อยคุยกัน พอมี 303 มันเหมือนได้เจอเพื่อนใหม่อีกเซตหนึ่งอะครับ ซึ่งมันก็สนุกดีเหมือนกัน มันตื่นเต้นดีนะ ไม่รู้ว่าศึกดวลวันเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ ก่อนอื่นมาดูกันที่อันดับก่อน ตอนนี้นะครับผมก็ยังคงอยู่ที่อันดับ1นะครับ หลังจากรวมแล้วก็ยังคงอยู่ที่อันดับ1อยู่ก็ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ 15 ล้านแล้วนะครับ เพิ่ง 15 ล้านมาหมาดๆ15 ล้านเมื่อคืนเลย คือพยายามเอาทุกเม็ดแบบมีเพชรเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเพิ่มพลังให้มันถึง 15 ล้านสักทีนะครับ วันนี้ก็ถึง 15 ล้านแล้วก่อนที่เซิร์ฟจะปิดปรับปรุงไป ตอนนี้ อันดับที่ 1 เป็นผมเนาะอุบะเนาะอันดับที่ 2 ก็ยังเป็นเสียโออยู่นะครับ อยู่ที่พลัง 11 ล้าน ส่วนอันดับที่ 3 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงละ เป็นของทางกิลของจริงนะครับที่เซิร์ฟ303 เป็นของคุณตูนมี่ป่ะ อ่านว่าตูนมี่นะ น่าจะประมาณนี้แหละครับ คุณตูนมี่เนี่ยเขาก็ ผมเจอเขาอยู่ที่ไต่เขาแต่ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวขอดูตัวหน่อย ตอนนี้เขาใส่เกียร์เป็นเกียร์โลซอมบี้ด้วง กาโลโกเกสึแล้วก็ดรจีนัทนะครับ ซึ่ง แต่ก่อนนะผมจำได้เลยว่าผมอะ ทีมฮีโร่ผมสู้เขาไม่ได้เลยแพ้แฟตกับกาโร่เขานะครับ ตอนนี้ก็ได้มารวมกันแล้วไหนดูซิ ก็ต่อไปอันดับ 4 ก็ยังเป็นของ กิลโอนิกิลิกนี่ก็คือจะเป็นเซิร์ฟของเซิร์ฟ304 เดิมนะครับ แล้วก็เป็นคุณดากอน GX เป็นคุณมิเชล เป็นอะไร คุณเป็นเซน เนี่ย ก็เรียกได้ว่า เซิร์ฟ303 กับ 304 ก็เป็นกิลที่เหมือนกับว่าเอารวมคนที่พลังเยอะๆมารวมกันไว้อยู่กิลเดียวนะครับ พอรวมเซิร์ฟกันเนี่ย มันก็จะมีอยู่ 2 กิลที่สลับชื่อกันแบบเนี้ยครับ นะครับ ของผมหลายคนก็ตกลงไปนะครับ พอเจอของ กิลของจริงเนี่ยมาดูผ่านด่านครับ ผ่านด่านก็จะเป็นของผม ที่เลเวล 98 แล้วก็คุณตุนมี่เลเวล 97 อยู่ที่2อันดับนะครับ เพราะว่าเลเวลเกินชาวบ้านชาวเมืองเขาก็จะอยู่ 2 อันดับบนนะครับ ตัวละครสุดเก่งก็เป็นผมที่เป็นกาโร่อยู่อันดับ1นะครับ อันดับ2ก็จะเป็นคุณเสี่ยโอที่อันนี้ก็เป็นโกเคสึที่โหดมาก แล้วก็อันดับ3มาแล้วนะครับ คุณตุนมี่ก็จะเป็นกาโร่เหมือนกันนะฮะ ก็ยังสลับกันอยู่นะครับ เซิร์ฟ303นี้เขา ทำไมเขาทำกาโร่กันเยอะจังนะครับ เซิร์ฟผมส่วนใหญ่จะเป็นโกเคสึนะ เท่าที่เห็น เนี่ยเป็นโกเคสึจริงๆ ส่วนกิลโอ้โห กิลนี่คือ อันดับ1กับอันดับ2นี่แทบไม่ต่างกันเลยอะต่างกันนิดเดียวเลยอะครับพลังรวมนะครับ ต้องมารอดูหลายๆโหมดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ตัวนี้ ลานประลอง เดี๋ยวขอดูลานประลองตอนเนี้ย คือก่อนที่มันจะรวมเซิร์ฟผมก็ได้ทำการเล่นลานประลองไปหมดแล้วนะครับ 10 รอบ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ตี เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ขอดูอันดับ1หน่อยครับว่า เป็นใครอะไรยังไง ตอนนี้เป็นคุณเมล คุณเมลนี้จะ รู้สึกว่าจะเป็นอยู่กิลผมเนี่ยแหละ ที่1ณเวลานี้นะครับ ก็เป็นของ 304 อยู่นะครับ อันนี้เป็นของ 303ไม่รู้อะดูจากชื่อกิลเอานะครับ ก็ยังเป็น 303 304 โอเค วันนี้ก็น่าจะยังไต่กันไม่เยอะครับ เดี๋ยวต้องรอดูสัก 2-3 วัน แล้วก็ศึกดวลต้องรอดูวันเสาร์นี้ว่าจะเป็นยังไง ขอดู ฮีโร่ปีศาจก็ได้ ดูอันดับหน่อย โอเค โอ้ คุณเสียโอนี่เพิ่งขึ้นมาเป็นวันอาทิตย์เลยนะเนี่ย แล้วก็จะเป็นผมที่วันอาทิตย์ตันแล้วนะครับ แล้วก็คนอื่นก็ยังเป็นวันเสาร์กันอยู่ที่เหลือนะครับ ก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆขึ้นมานะ แลบวิจัยยีน แลบวิจัยยีน อันดับ หลายคนก็อยู่ที่ค้างกันอยู่ที่ 810 แล้ว 810 นี้ก็คือเหมือนเป็น เวลาเขาแบบอะไรอะทำ quest ประจำวันก็จะอยู่ที่ 810 กันอยู่แล้วนะครับ ก็สุดกันหลายคนแล้วนะครับ มีอะไรอีก ที่ จะดูได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร แต่ว่าคิดว่าอย่างโหมดของตัวประลองตัวกิลตรงเนี้ยน่าจะดูเดือดขึ้นแน่นอน วันนี้มีคนแอดมาหาผมเยอะมากนะครับ แล้วก็มีคนทักมาแบบพี่ขอเข้ากิลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แอดเพื่อนกันมาในเพื่อนเนี่ยครับ เยอะมากก็รับไปแล้วหลายคนใครที่อยากเป็นเพื่อนกับผมอยากพูดคุยอยากสอบถามอะไรเนี่ยทักแชทในเกมมาได้เลยนะครับ พร้อมตอบทุกอย่างนะครับ วันนี้ สิ่งที่มีเปลี่ยนแปลงก็คือมีเติมเงินคูณ2กลับมาแล้ว ซึ่งผมหายไปแพ็คหนึ่งละ แพ็ค 1,750 ก็คือเติมแบงค์ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ สายเติมเงินอย่างผมนะครับ รอคอยมากกับการเติมเงินคูณ2อยากให้มันมีอยู่ตลอดไปนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มมาก ซึ่งผมเป็นสายเติมเงินแบบค่อนข้างแบบ เยอะอยู่แล้วอะสำหรับผมมันก็ว่าเยอะแหละเดือนหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับ โบนัสของผมเนี่ยก็คือไม่ต้องพูดถึง มันไปสุดแล้วครับ มันสุดตั้งนานแล้ว ถ้าเกิดมีแบบไปจนถึง number 40 ผมก็ว่าผมก็ถึงแล้วอะเอาจริง เพราะเติมไปเยอะมากนะครับ กับเกมนี้ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ก็วันนี้มาทักทายกันซะหน่อยนะ ถือว่ามาทักทายกันรวมเซิร์ฟ 303 แล้วก็ 304 ตอนนี้ก่อนเมื่อคืนก่อนที่ มันจะรวมเซิร์ฟใช่ไหม ผมก็ได้ทำปั้นตัวแดงเอาไว้ขู่นี่ คือเห็นไหมคนอื่นในเซิร์ฟผมอ่ะมันจะเป็นอยู่ในช่วงเลเวลที่มันเปลี่ยนผ่านจาก ตัวสีเขาเรียกอะไรกรอบทองเป็นกรอบแดงใช่ไหมแต่ว่าหลายคนก็ยังจะไม่ค่อยมีใครกรอบแดงกันเท่าไหร่เพราะมันกำลังจะเปลี่ยนผ่านอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ได้ทำกรอบแดงไว้ขู่ทุกคนหมดแล้วนะครับจริงๆไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับแต่ว่าทำกรอบสีแดงไว้ขู่ก่อนว่าแบบมีหลายตัวอะไรอย่างเงี้ย ได้ทำไว้แล้ว ก็เผื่อแบบเผื่อใครจะกลัวผมบ้างอะไรเงี้ย มี quest เริ่มวันใหม่เข้ามาอันนี้ก็จะมีได้ดาว แล้วก็มีเติมเงิน2เท่าโอเคอันนี้ก็เป็นแพ็คดาวซึ่งผมก็เติมไปหมดแล้วเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าอะไรตอนเนี้ยพอเล่นหลังๆแล้วอะไรที่เป็นดาวเนี่ยเติมแล้วมันจะคุ้มอ่ะคือดาวมันอยู่กับเราตลอดไปอะครับต่อให้สมมุติเราอัพอะไรไปแล้วเราก็รีมันออกมาได้อัพชุดไปแล้วจะเปลี่ยนชุดจะเปลี่ยนเอาไปใส่ตัวนั่นตัวนี่มันก็รีออกมาได้ใช้เพชรรีออกมาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยิ่งเราสะสมดาวเยอะๆ ผมว่ามันยิ่งมีโอกาสได้เปรียบมากในเกมนี้นะครับในช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่เก็บสะสมดาวกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็วันนี้มาทักทายเท่านี้แล้วกันถือว่าสำหรับคนที่อยู่เซิร์ฟ303แล้วก็304นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็ใครแบบว่ามีสงสัยเรื่องอะไรถามผมมาส่วนตัวได้ยินดีตอบแล้วก็ ผมตื่นเต้นจริงๆแล้วก็รอดูนะครับ ว่ามันจะสนุกขึ้นขนาดไหนตื่นเต้นนะครับที่มีเพื่อนใหม่โอเควันนี้ก็เท่านี้แหละพอแล้วไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเกมครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย